นี่ไม่ใช่แค่รถ EV แต่คือเทคโนโลยีล้ำอนาคต
ที่พร้อมพาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัด
วันนี้เราจะพามาดู
วันนี้เราจะพามาดู
Mercedes-Benz EQE 300 Sedan
Mercedes-Benz EQE 300 Sedan
เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก คุณจะสังเกตเห็น back panel ด้านหน้า ที่รวมเซ็นเซอร์ไว้อย่างแนบเนียน และล้อแอโรไดนามิกขนาด 20 นิ้ว ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ที่สำคัญคือเรื่องของระยะทาง EQE 300 Sedan รองรับ DC Fast Charge ใช้เวลาเพียง 32 นาที สามารถทำระยะทางได้มากถึง 600 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง
ภายในสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมของวัสดุ Electric Art Interior ที่มาพร้อมกับไฟ Ambient Light ถึง 64 เฉดสี ที่ช่วยสร้างบรรยากาศสุดพิเศษ การใช้งานง่ายด้วยระบบ MBUX 7 ที่ล้ำสมัย ที่มาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาดใหญ่ และแอปพลิเคชัน Mercedes Me ที่ทำให้ทุกอย่างง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส EQE 300 Sedan คืออนาคตของการเดินทางที่ผสานความหรูหรา เทคโนโลยี และความสบายใจไว้ในหนึ่งเดียว
ช่วงนี้มีแคมเปญ Worry Free จาก Mercedes-Benz สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า EQ ทุกรุ่น
หากท่านไหนสนใจทดลองขับ หรืออยากสัมผัสเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz
แล้วพบกันที่
แล้วพบกันที่ TTC Motor ได้เลยนะคะ
TTC Motor ได้เลยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย